สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'm Nicha อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีของมาเล่นอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นรีวิวคนที่สุดท้ายของโลกนะคะ <laughs> เออเพราะว่าเราติดใจรุ่นพี่ของเขานะคะ รุ่นพี่ของเขาก็คือไอ้ที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ Insta สามหกศูนย์ Go To แล้วอันนี้นะคะก็เป็น Insta สามหกศูนย์ one x ทู นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็น Insta สามหกศูนย์ แต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายด้วยวิดีโอหนึ่งร้อย อ่า สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มันถ่ายได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ เพราะว่ามันมีแค่หน้าเดียวนะคะอ่าแต่กล้องอันนี้ก็คือเก็บได้รอบมุมนะคะ ซึ่งเราอยากได้มากนะคะ เพราะว่าอ่าเวลาไปถ่ายที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันเก็บรายละเอียดอ่ารอบตัวเราได้เลยนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นมากมายนะคะ นั่นก็เลยอ่าซึ่งเราติดใจคุณภาพของตัวนี้อยู่แล้วนะคะ บวกกับว่ามันสามารถใช้กับ Airpods Pro หรืออ่าเป็น AirPods นะคะของทาง Apple นะ ให้เป็นไมโครโฟนได้ เออ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าคุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ใช้รีโมทกับ Apple Watch นะคะเออ นี่แหละที่มันเจ๋งที่เราอยากได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลำพังคือแบบมันลูกเล่นเยอะอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มันมาเชื่อมกับ accessory ของ Apple อย่างเงี้ย คือเรายิ่งชอบไปกันใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ซึ่งเราสั่งมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คือต่ำกว่า สองหมื่น นะคะ ทั้ง hard disk ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นอ่า เอ ทู hard disk นะคะของอ่า SanDisk นะอ่าซึ่งคุณสมบัติของ เอ ทู นี้นะคะ ก็คือมันส่งข้อมูลได้เร็ว แล้วก็อ่าอัดวิดีโอที่มีคุณภาพไฟล์คือความละเอียด โฟร์ เค ขึ้นไปนะคะอ่าก็มันมันก็จะเหมาะกับอ่ากล้องพวกนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ ในกล่องที่ได้นะคะก็จะมี ยู เอส บี Type C เนาะ มาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นผ้าซามัวเช็ดเอ่อเลนส์นะคะ เช็ดเลนส์ของกล้องอันนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ Insta สามหกศูนย์ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น cover นะ เป็นกระเป๋าใส่เอ่อเนี่ย เป็นกระเป๋าใส่กล้องนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ทั้งเซตก็ได้กล่องนะคะก็มีไอตัวเคสนี้นะคะ
และในกล่อง
ใส่กับ Insta สามหกศูนย์ ของเราเพื่อ กันกระแทกนะคะ ค่อนข้างใส่ยากเนาะ โอเค เป็นเคสแบบนี้นะคะ กันกระแทก แต่ทางที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นซิลิโคน cover ดีกว่านะคะ แต่เราก็สั่งไปแล้วนะคะ ที่เราสั่งมาเพิ่มก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ของ Insta สามหกศูนย์ สองก้อนนะคะ cover แบบนี้แต่เป็นถุงนะคะ เป็นซิปถุงอ่าที่แบบให้เปิดง่าย คือไม่ใช่แบบอ่าดันเข้าแบบนี้นะคะ มันจะเป็นซิปอ่าเปิด เราก็สั่งเพิ่มนะ แล้วเราก็แกะ อันนี้นะคะ tripod bullet time นะคะ ก็คือมันจะหมุนควงได้นะคะ ก็ล็อก ไม่ เป็นแม่เหล็กนะ ต่อไปนะคะ นี่ selfie stick อันนี้สั่งต่างหากนะคะ อันนี้สั่งจากช็อปของ Insta สามหกศูนย์ โดยตรงนะคะ ซึ่งสั่งมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะคะ สั่งมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้ รอบที่รีวิวที่แล้วไม่ไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะเอ่อ invisible selfie stick นะคะ ก็คือเป็น selfie stick ที่เราใส่กับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วมันจะไม่เห็นไม้เซลฟี่ของเรานะคะ ก็คือเหมือนเราไม่ได้ถืออะไรใช่ไหมอ่า อันนี้ก็จะเป็นแนวนั้นนะคะ โอเค นี่เราได้เซตมันมาแล้ว หรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อนคนไหนนะคะ สนใจจะสั่งซื้อก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ จะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ซึ่งมันเป็นอ่า store ที่ขายราคาถูกมากนะคะ ถูกกว่า ทุก store แล้วก็ส่งไวมากนะคะอ่า แล้วอ่าเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ให้สินค้าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เราสั่งจาก Amazon นะคะ ซึ่งราคาปกติมันอยู่ที่ เกือบห้ามัน ห้าพัน กว่าบาทเลยนะคะ อันนี้ สี่ร้อยกิกะไบต์ เอ ทู SanDisk นะคะ แต่ว่าแฟนของเราเขาเป็นอ่า Membership คือเขาเป็นลูกค้าชั้นดีนะคะ เขาก็เลยได้ส่วนลดครึ่งหนึ่งนะ มันก็เลยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทนะคะเนี่ย คลิปนี้นะคะอาจจะไม่ได้มารีวิวละเอียดว่าความละเอียดมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งพวกนี้เราสามารถดูในเว็บไซต์ได้หรือว่าดูในรีวิวช่องอื่นๆได้นะคะ แต่เราจะมาพูดความรู้สึกการใช้งานอะไรฟีเจอร์เจ๋งๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ชอบในกล้องตัวนี้นะคะ สิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบในกล้องตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมาลองที่มัน work กับไอตัว Apple Watch กับแล้วก็ไอตัว AirPods นะคะว่ามันใช้งานเป็น ดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ มาดูด้านข้างนี้เลยนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จแบตเนี่ยเป็น Type C ตรงนี้นะคะ ก็ดันเข้าแล้วก็กดลงอย่างนี้นะคะฝั่งนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่มาอย่างนี้เลย เวลาปิดนะคะ ก็แค่ดันเข้านะคะ มือดันเข้า เนี่ย ถ้าไม่สนิทมันจะขึ้นสีส้มนะคะ ต้องดันให้สนิทนะ ให้มันไม่มีสีส้มขึ้นมา อืม เห็นไหม โอเค ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มลำโพงนะคะ เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลยนะคะ ดูการตั้งค่าเบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะมีสี่มุมอย่างนี้นะคะ ก็จะมีรูปอักษร ตัวอักษรมานะ ถ้าเราเลื่อนลงนะคะ ก็จะเข้ามานี่นะคะ อันนี้สามารถตั้งค่าความสว่างของหน้าจอได้ หรือว่าจะล็อกหน้าจอ หรือว่าจะเสียงตัวนี้ เวลาเรา record หรือว่าปิดเครื่องมันก็จะมีเสียงให้เราฟังนะคะ หรืออันนี้ก็เป็นเชื่อมต่อกับ AirPods นะคะ แล้วก็เสียงไมโครโฟนรอบด้านหรือเปล่านะคะ อันนี้ตั้งค่าเสียงไมโครโฟนได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคำสั่งเสียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ตั้งค่านะ ลองเข้าไปตั้งค่า อันนี้ก็จะมีตั้งค่าทั่วไปให้ดูนะคะ ว่าเราใช้ตัวไหนบ้างนะคะ ถ้าเป็น ยู เอส บี โหมดตัวนี้ก็ถ้าเราต้องใช้ ยู เอส บี ในการเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถเป็น Android ได้ แล้วก็เป็นกล้องเว็บแคมนะคะ แล้วก็เป็น Desktop Mode นะคะ แต่ของเราส่วนมากก็ใช้กับ Android นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าอื่นๆได้นะคะ เป็นปิดเปิดเครื่องอัตโนมัติหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถดูได้แล้วก็ตั้งค่าภาษาได้นะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็น สำหรับการตั้งค่านะคะ ก็เข้ามาดูได้ voice control นะคะ ก็ไปดูว่ามัน คำสั่งเสียงมันมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ ใช้คำสั่งได้เท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะค่ะ เนี่ย ภาษาในคำสั่งเสียงก็มีสองภาษานะคะ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเนาะ มาดูฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ พอรูดมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอทั้งหมด หรือว่ารูปภาพทั้งหมดที่เราถ่ายมานะคะเนี่ย ก็สามารถพรีวิวดูตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ มาดูปุ่มด้านล่างเลยนะคะ ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่าการถ่ายรูป Time Lapse หรือว่าวิดีโอ หรือว่าจะเป็นถ่ายรูปภาพนะคะ ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าตรงด้านล่างนะคะ
อันนี้ก็สามารถเข้ามาตั้งความละเอียดของวิดีโอได้นะคะ ว่าเราจะใช้โหมดตัวไหนนะ หรือว่าจะมาตั้งค่าเป็นกล้องถ่ายรูปก็ได้นะคะเนี่ย ก็สามารถเลื่อนเลื่อนดูได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าจะใช้แบบเนี่ย bullet time ก็จะมาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ย ของเราใช้ standard ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น time lapse นะคะ มากก็ใช้ standard ทั้งหมดนะคะมาฝั่งด้านขวากันบ้างนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นเหมือนกับ ไอ เอส โอ นะคะ การตั้งค่าชัตเตอร์ต่างๆของวิดีโอนะคะ แต่ของเราไม่ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเพิ่มสีเข้าไปนะคะ ใช้โหมดนี้ อืม ก็หลักๆก็ประมาณเท่านี้นะคะ การตั้งค่าเบื้องต้น
ก็สรุปการใช้งานนะคะ คือ Apple Watch ของเรานะคะก็คือ fail นะคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์หนึ่งนะ มันไม่ support นะคะ มัน support ซีรีส์สี่ขึ้นไปนะคะอ่าแล้วก็เรื่อง My AirPods นะคะ เราพยายามเชื่อมต่อแล้วนะคะ มันเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ มันก็หมุนติ้ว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 อย่างนั้นนะคะอ่าแล้วทีนี้เราก็ลองกับของ Jabra นะคะ มันก็เป็นเหมือนกับ AirPods เลย มันค้นหาเจอนะคะ device มันหาเจอ แต่ว่าเวลาเชื่อมต่อมันก็หมุนเหมือนมันไม่ accept อะค่ะ แล้วก็เลยลองอีกเป็นหูฟังนะคะ ที่เราไปลองกันเป็นหูฟังของแบรนด์เดนมาร์กนะคะ แล้วทีนี้เชื่อมต่อได้แล้วก็ใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพกันนะคะ
ทดสอบเสียงจากไมโครโฟนอันนี้หนึ่งเมตรนะคะ ทดสอบเสียงหนึ่งเมตร เสียงเป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบเสียงจากเสียงนี้นะคะอ่าจากเสียงไมค์อันนี้ สองเมตรนะคะ เสียงเป็นไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบเสียงสามเมตรนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบเสียงจากไมค์สี่เมตรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบเสียงจากไมค์ห้าเมตรนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ มาไกลมากแล้วนะห้าเมตรหนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงหกเมตรค่ะ เป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทดสอบเสียงเจ็ดเมตรนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้จะลองสิทดสอบเสียงแปดเมตรนะคะ เสียงเป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทดสอบเสียงเก้าเมตรนะคะ ตอนนี้มาไกลมากๆแล้วด้วยนะคะ เสียงเป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้คือทดสอบเสียงสิบเมตรนะคะ เสียงระยะเท่าเดิมนะคะ ก็จะพูดเท่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสียงเป็นไงบ้างทดสอบแบบสิบห้าเมตรเลยนะคะ เสียงเป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาไกลมากสิบห้าอันนี้ยี่สิบเมตรนะคะไม่รู้ว่าเสียงมาไกล ทดสอบเสียงจากกล้องนะคะหนึ่งเมตรหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเสียงจากกล้องนะคะสองเมตรหนึ่งสองสาม ทดสอบเสียงจากกล้องสามเมตรนะคะ เสียงเป็นไงบ้างคะหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเสียงจากกล้องนะคะสี่เมตรหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบเสียงจากกล้องห้าเมตรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะห้าเมตรค่ะ ทดสอบเสียงจากกล้องหกเมตรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทดสอบเสียง จากกล้องเจ็ดเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทดสอบเสียงจากกล้องแปดเมตรนะคะ เป็นไงบ้างคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทดสอบเสียงจากกล้องนะคะ เก้าเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้ก็มาไกลมากแล้วนะคะ ทดสอบเสียงสิบเมตรค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทดสอบเสียงนะคะ ยี่สิบเมตรนะคะ คือมาไกลสุดๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างคะ
จากตัวอย่างที่ดูไปนะคะ เริ่มจากช่วง แปด เมตรขึ้นไปนะคะ ก็เสียงเหมือนจะแบบขาดขาดให้หายไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะคะ ก็สูงสุดประมาณ สิบ เมตรนะคะ ก็หลังจากนั้นไปก็ สิบห้า เมตรก็ได้ยินขาดขาดกระตุกกระตุกนะคะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ สิบ เมตรนะคะ น่าจะอยู่นะคะ ในการใช้ไมค์ตัวนี้ แต่ถ้าเสียงจากกล้องนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ายิ่งห่างไปก็ยิ่งเสียง drop ลง drop ลงนะคะ ซึ่งถ้าเราต้องใช้ไมค์ตัวนี้เราก็ต้องถือแบบใหญ่เวอร์มากนะคะ ในการเป็นไมค์นะ ในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม AirPods ของเรามัน
เรามาสรุปไม่ได้นะคะ
เชื่อมกันเลยนะคะกับกล้องตัวนี้นะคะ ว่าชอบมันหรือเปล่า อันแรกเลยนะคะที่ชอบมันเหมาะกับใครแล้วก็ชอบมัน เรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือเป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่ ถือทีเดียวแล้วเก็บรอบมุมได้เลย คือไม่ต้องแพนกล้องไปหลายที่หลายมุมนะคะ ก็คือถือถือแบบไม่ต้องเล็งไม่ต้องอะไรอะ่ะ คือเราไม่ต้องเล็งเลยนะคะ ก็คือถือไปอย่างนี้ แค่มีไม้เซลฟี่อ่ะที่ของของมันนะคะ ก็ถือไปเดินไปเดินไปเนี่ย ก็คือเก็บได้รอบมุมแล้วก็ไม่ต้องไปไม่ต้องจะคิดว่าจะหลุดเฟรมหรืออะไรหรือเปล่า มันเก็บได้รอบมุมนะคะ อันนี้คือชอบนะคะ อย่างที่สองที่ชอบเลยนะคะ ก็คือ แอปของมันนะคะ มีฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นนะคะ เฉพาะที่เป็น กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาโดยตรงนะคะ ก็กล้องอื่นที่ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะทำไม่ได้เหมือนกล้องตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีฟีเจอร์ของเขาต่างหากนะคะ ที่เป็นแอป เดี๋ยวเราจะลอง insert ให้ดูนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง อ่าที่มันเก็บง่ายนะคะ มันเหมือนโทรศัพท์เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยเล็กแล้วก็ไม่ค่อยใหญ่เกินไปนะคะ แต่เราก็ชอบแบบเวลาพกพาเนี้ยไปง่ายสะดวกนะคะอ่า แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะที่เราไม่ชอบนะคะก็คืออ่ามันเป็นกล้องที่แบบ อ่ากึ่ง action cam อะแต่ว่ามันเป็นสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็นเหมือนกล้อง action cam นะคะ แต่ว่ามันเลนส์มันนะคะไม่มีอะไร protect มาเลย มันไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องเลนส์เป็นอย่างดีเลยนะคะ ห้ามให้มันขีดข่วน ห้ามให้มันแตกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแตกคือเหมือนกับว่าชีวิตกล้องทั้งหมดเลยนะคะ คือแตกกระจายไปกับชีวิตที่เป็นเลนส์นี้นะคะ ก็คือต้องระมัดระวังอย่างมากที่สำคัญมี cover ตลอดนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีขายที่เป็นเลนส์ที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ cover มันนะคะไม่ให้เป็นรอยนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่อนข้างจะแบบเพราะว่ามันนูนออกมานะคะเลนส์มันอาจจะแตกได้ง่ายนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เวลาไฟล์ที่มันได้มามันจะเป็นกลมๆ เราต้องไป reframe ก่อนถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราถ่ายแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ก็คือสามารถนำไฟล์มาใช้เอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันเป็น สามร้อยหกสิบ องศาต้องไป reframe เพื่อที่จะนำมาใช้นะคะ ซึ่งมันต้องเสียเวลาเป็นอย่างมากนะคะ ในการ reframe ในการจะนำมาใช้แต่ละอันนะ ส่วนหลักๆก็คือทุกอย่างความร้อนหรือว่าการถ่ายหรือว่าอะไรเงี้ย เราถือว่าโอเคนะคะ ชอบความลูกเล่นมันนะคะ ก็อยู่ที่ว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครคุณเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ ถ้า คุณ ไม่ใช่สายนี้ก็สามารถใช้โทรศัพท์ ธรรมดาถ่ายก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มองหากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ ก็เราก็ กึ่งรีวิวกึ่งมาเล่าประสบการณ์การใช้งานของตัวเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วก็เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ